สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาพ้อร้านกับข้าวพอดี
เอายัง เอา ต้ม
ต้มแซ่บบ่ ต้มแซ่บเนื้อหรือหมู ร้อนแท้
อ่ะ เอาอย่าง
ต้มแซ่บหยัง
สั่งเลยลูก
เอาลูก แล้วก็เอา
เอาเอาต้มแซ่บเนื้อหรือหมู
เอาเลยแพงกินยัง
หมูเนี่ยยังไง
เคยกินเคยกินแต่ต้มแซ่บเนื้อ
เอาเนื้อกันเนื้อ
ต้มแซ่บเนื้อจ้ะ
ต้มแซ่บเนื้อเอาที่ขมๆจักหน่อย
เอาอันนี้ให้แม่เนี่ยอย่าเอาหลาย
นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ชิวๆกินข้างทางครับตื่นขึ้นหา ลาบยโสนี่ บรรยากาศร้าน บ้านๆครับเรียวๆครับ นั่งกินข้างทางจังซี่แหละครับผม แซ่บเด้จำร้านข้างข้างทางจังซี่ อ่า โต๊ะใดลูกโต๊ะพุ่นบ่พุ่นจะโล่งๆมองโล่งให้ลูก
ไม่ต้องนะคะนี่เพราะว่ามันย้อนแสง
แม่น
สั่งต้มแซ่บเนื้อ มันเป็นขั่วขั่วเนื้อสุกแม่นบ่
เออ
แล้วก็ ก้อยเนื้อดิบ ให้อีแม่แล้วก็ ตำซั่วข้าวเหนียว
เมื่อกี้เขา
หึแม่นเมื่อกี้อยู่ในปั๊ม
คืออยาก
บ่เห็นร้านกับข้าวเนี่ยต้องการกินแบบนี้ตลอดเพราะว่าแซ่บ กินจักเทื่อก็บ่เบื่อ
ร้านข้างทางยังสิแซ่บๆเด้
แม่น
เอ็ดคือหมู
โอเคค่ะ ช่วงนี้ก็รอกับข้าวนะคะ ร้านอยู่ติดถนนดำเนาะ เลยเลยปอตอทอบ้านแฮดค่ะ ตอนนี้รายงานจากพี่นุกกับพี่เก่งน่าจะยังไม่ได้ฟื้นนะคะ ให้อ้ายนอนเพราะว่าเพิ่นบ่ได้นอน เมื่อคืนนี้คืนก่อน แม่สั่งหยังไป
ฮะ เอากระสั่งอันเจ้าของสั่งเลย
มีอะไรบ้างคะ
มีต้ม
ต้มอิหยัง
ต้มแซ่บ <coughs> ลาบลาบลาบขั่วแม่
ของแพงขั่วของแม่ดิบ
เออข้าวแม่ดิ
แล้วก็ตำซั่วเนาะ บรรยากาศร้านนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนกับข้าวมานะคะ มาถึงแล้ว
มาแล้วนะครับ แนวกินมาแล้วครับ นี่
ให้นาปกให้แน่
อืม
ลาบขมต้มแซ่บ
ให้นาปกแพงให้แน่
เอาอย่างก็
มา
ไม่ทานอะไรโป
จริงนะ คือมืดแท้ เอาไหม
ปกแพงให้แล้ว
เออ นี่
เหลือตำตำซั่ว
เหลือตำซั่ว
ซ่อน ลงมือถ่า
นี่นะครับ
โอ้ส่วนต้ม เดี๋ยวไปเอาเอง
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวผู้ละ
พ่อสต็อปไปก่อน มาเราจะชิมให้ดูนะคะ
เลยกินเลยกินเลย โอ้ย ยืนไคแน่ นั่ง ไอ้
อันนี้เป็นของหวาน
ถั่วลาบ
อืม คั่วลาบ
อืม
อืม ต้มขมเนาะ ก้อย
แก้ว
เขาเอิ้นลาบสุกบ่ เนาะ
แซ่บมาก
อืม นำ
เดี๋ยวชิมนี้ให้ดูนะ
นำผักเข้าไปหลายหลาย
อันนี้เป็นปอก
อืมเอาบ่
ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ
แก้หวัด
เอ่อ ซดร้อนร้อนลูก ซดอุ่นอุ่นจะได้คอจะได้โล่งโล่ง อืม กัด กัดกระเทียมนำจักหน่อยกับนั่น แก้หวัดได้
โอ้ยแซ่บขมมากแซ่บมาก
กินอยู่อั่น กินอยู่ร้านนำข้างทางนะครับ อาจจะได้ยินเสียงรถใหญ่แล่น รถหยังแล่นวุ่นวัดวุ่นวัดแหน่
แห้งขมแห้งแซ่บ
อืม พ่อสั่งเอา
แม่กินเบิ่ง
พ่อสั่งเอาสิขมขมจักหน่อยตั่ว แล้วคันต้มมันต้องขมขมจักหน่อยจั่งแซ่บ
ขอบคุณค่ะ
บางร้านสั่งเอาแบบขมบ่เอาเรื่องเลยก็ได้ ขมเท่าใดแฮ่งดี เออ
แล้วตำซั่ว
เอ้า โอ้ เหลือตำซั่ว
แสดงว่า
แม่ค้ากำลังตำอยู่
เขาเลือกถึงนั่น
แซ่บทั้ง นี่นะ
แซ่บ
ตรงข้าม ปอ ตอ ทอ เนาะ อืม
อืมเลย
เยี่ยง
เยื้องเยื้อง ปอ ตอ ทอ บ้านแฮด
แม่อยากกินกระเทียม
นี่กัด ปอกปอกมัน
อืมบอกมากิน
ปอกแล้วกัด
อุ้ยอันนั้นน้อยเนี่ยอันนั้นน้อย
บ่มีแล้วกัดเอาไหมลูก
กัดเอาลูก แก้หวัดได้
ต้านวัด
แก้หวัดได้เดะ จมูกโล่งเลยแหละ
บ่หืนเด้
อืม
เอาลูกโดดปะ เอาลูกโดดปะ
ลูกโดด
เออ
คือหยัง
บักพริก
ลูกโดดคือคือบักพริกลูกพริกสด เป็นหน่วยเลยลูกโดดคือลูกโดด
โอ้ มันมาเข้ากันคักว่ะ
แซ่บ
อืม
แต่ละอีพ่อบ่ได้กินนำหมู่
ปกติปกติเราบ่ทันได้ตื่นเลยเนาะส่ำนี้เนาะ
เราเราบ่กินดิบดอกพอมันฮะ
ปกติเราบ่ทันได้ออกมาหานั่งกินจั่งซี้ซั้นดอก
แม่นอันนี้คือเวลานอนแต่มื้อนี้บ่มีงาน
อืม อันนี้คือออกมาได้ มื้อใดมีงานก็อยากให้อยากให้คนน้อยพักผ่อนเต็มที่นะครับ บ่อยากปลุก
ก็เติมกินที่หลังนะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วตำซั่วมาแล้ว อืม
แม่อยู่ยโสป่ะจ๊ะ
จ้า
อา
อำเภอใดเนาะค่ะ
อำเภอเมือง
เออเมือง
ไสซิมซิมตำซั่วดู
อืม
คนทางบ้านเนาะ
โอ้ บักพริก ขออนุญาตเด้อค่ะหนูบ่กินบักพริก
อืม มันคือกับบ่เผ็ดเนี่ย
มันบ่มีส้อมบ่พ่อ
มีมีมี
นี่ฮะ
เออ น้ำลายไหลนำ <chuckles>
เออเอาแล้วคนไทยคลิป จะบ่กินดิบดอก แซ่บ
เป็นใด ตำซั่วโอเค
แค่สีหน้าบรรยาย เอาอยู่แซ่บ
ลาบ ลาบ ลาบขม ต้มแซ่บ อ๋อ กินอิ่มอิ่ม กินอิ่มอิ่มแม่นดอก มื้อแลงไปเบิ่งอั่น
มาพ่อ
ไปหาซื้อของมื้อแลง
กินอ่ะพี่นุกพี่นุกมากินข้าวเด้อตื่นเด้อ อ่ะขอตัวกินก่อนนะคะ ไปเจอกันคืนนี้นะคะบ๊ายบาย